สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งตี้ควรมีกี่อาชีพมีอาชีพอะไรบ้างนะครับสำหรับเกม Yulgang นะครับเป็น เกมที่มีอาชีพหรือตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะถ้ารวมตัวละครที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเร็วๆนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวด้วยกันผมเดานะครับว่าหลายๆคนนะฮะซึ่งที่เล่นนะครับผมว่าลังเลอะจะเล่นอาชีพอะไรดีนะครับหนึ่งตี้นะฮะแล้วก็ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนเนี่ยอยากจะเล่นแม่งทุกอาชีพเลยแต่นะครับ ตี้หนึ่งสามารถตี้กันได้แค่แปดตัวเท่านั้น แต่สำหรับคนที่คอมแรงทุนทรัพย์สูงนะครับสามารถสร้างตี้ได้นะครับหรือสามารถเล่นได้ทุกอาชีพเนี่ยอย่างชิวๆนะครับหนึ่งตี้มีแปดตัวก็ตั้งสักสอง สาม สี่ตี้ก็ยังได้เลยเพราะว่า Yulgang เนี่ยเปิดได้สูงสุดสามสิบจอนั่นเองนะครับผมและสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะครับงบน้อยควรทำยังไงก่อนจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักนิดนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมนะฮะทำช่อง YouTube สอง ช่องนะครับจะเป็นช่องเกมกับช่องเอ่อทั่วไปเนี่ยแหละครับทำเกี่ยวกับการเที่ยวการกินการเล่นอะไรต่างๆนะฮะสามารถนะฮะเข้ามารับชมกันได้นะครับยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้อีกช่องหนึ่งกันแล้วกันนะครับคอมไม่แรงนะครับงบน้อยนะฮะผมจะจัดตี้ให้นะครับตั้งแต่สามตัวขึ้นไปนะครับจนถึงแปดตัวว่าควรมีตัวไหนในตี้บ้างนะครับผม มาอันที่หนึ่งกันเลยนะครับจัดตี้สามตัวนะครับควรมีอะไรบ้างหลักๆยืนพื้นนะฮะยังไงก็ต้องมีหมอหนึ่งตัวนะฮะสองเป็นอาชีพดาบเป็นฮันกวางหรือจะเป็นโนโฮนะครับเลือกสักหนึ่งอาชีพนะครับตามที่ชอบสำหรับตัวที่สามของตี้นะครับก็จะเป็นธนูหรือไมยูจินนะครับผมมีเหตุผลนะครับอาชีพหมอจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า หนึ่งจะสามารถเก๊กเราได้จะทำให้เราถึกขึ้นมีเลือดเยอะมีความแม่นยำมีพลังโจมตีที่สูงขึ้นมีการหลบหลีกนะครับผมเนี่ยมีเลือดมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายนะฮะและยังมีนะครับสหายทั่วล่านะครับให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มนะครับสมาชิกในตี้เนี่ยของทุกคนนะครับให้มีพลังป้องกันนะฮะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เพิ่มโกรธให้สมาชิกในทีมเนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีฮิวนะครับทำให้ทีมเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับโดยที่แทบจะไม่ต้องใช้ยากันเลยทีเดียวนะครับถ้าตี monster ที่เอ่อเราสู้ไหวนะครับพอๆเท่าๆกันเนี่ยถ้าเลือดลดเนี่ยมันก็จะสามารถยืนอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเองนะครับตัวที่สองจะเป็นอาชีพดาบ อาชีพฮันกวางหรืออาชีพโนโฮก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมทำไมต้องเป็นอาชีพดาบฮันกวางหรือโนโฮนะครับเพราะว่าอาชีพดาบเนี่ยจะสามารถ skill หมู่ได้นะฮะช่วงแรกๆถ้าเวลสิบเราก็จะไปขออาจารย์ได้แต่ถ้าไม่มีอาจารย์หาไม่ได้จริงๆก็จะมี skill หมู่ของเราแน่ๆนะครับตอนเอ่อเลเวลห้าสิบห้านะครับขึ้นไปนะครับสำหรับฮันกวางเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นขอดูก่อนนะครับ ฮันกวางจะมี skill หมู่ตอนเวลเก้าสิบเอ็ดนะครับถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะครับตอนหลังๆและโนโฮนะครับมีปานหมู่ซึ่งแรงนะครับแล้วก็มันมันแรงเท่าๆกับยิงหลักเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบ skill รองอย่างพวกฮันกวางอย่างพวกดาบเนี่ยดาบเนี่ยจะจะโจมตีเนี่ยตัวที่มันเป็นหลักเนี่ยแรงนะครับแล้วก็รอบข้างเนี่ยจะเบาแต่โนโฮเนี่ยถ้ามีปานออกไปเนี่ยรอบข้างนะฮะจะโดนแรงพอๆกับ โจมตีหลักเลยนะครับแต่โอกาสออกเนี่ยถามว่าเยอะไหมโอ้ก็เยอะนะครับก็ไม่แทบไม่ แทบออกทุกดอกก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าก็นะครับนะต้องมีความถึกอยู่ในตัวเองนะครับทั้งสามอาชีพนี้เลยเลือกอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับสามตัวนี้นะฮะตัวสุดท้ายนะครับธนูกับแมยูจินเนี่ยทำไมผมเลือกสองตัวละครนี้เพราะว่า หนึ่ง เรามีหมอสองเรามีดาบนะครับสามเราต้องมีตัวที่ทำ damage นะฮะเพื่อที่จะจบม่อนไวนั่นเองแต่สำหรับในที่นี้ผมขอเลือกเป็นธนูกับแมยูจินนะครับเพราะว่าธนูเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ยิงแรงแมยูจินก็เป็นอาชีพที่ยิงแรงแต่ถ้าจะให้ผมเชียร์ผมขอเชียร์ธนูนะครับเพราะว่าธนูเนี่ยมันจะมี buff นะฮะเพิ่มพลังโจมตีวิชาให้ทีมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมก็พอได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับต่อมาอันดับที่สองตี้สี่ตัวมีอะไรบ้างผมขอยืนพื้นนะครับอันดับที่หนึ่งคือหมอเหมือนเดิมนะครับอันดับที่สองก็คือดาบฮันกวางหรือโนโฮเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะฮะอันดับที่สามนะครับก็จะเป็นธนูหรือแมยูจินเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะเหมือนเหมือนกับอันแรกนะครับจะเหมือนเหมือนกับตี้สามเลยตี้สี่นะครับส่วนตัวสุดท้ายของตัวที่สี่ผมจะ มีสอง choice ให้เลือกระหว่างนินจากับเอ่อพินนะครับถ้านินจาเนี่ยจะสามารถช่วยตี้นะครับลดเกราะของ monster ได้นะครับแล้วก็ทำให้ monster เนี่ยเลือดไหลส่วนพินนะครับจะสามารถนะฮะเพิ่ม debuff ให้กับตี้ได้นะครับเนี่ยทำให้ monster เนี่ยตีเราเบาลงนะครับอย่างเช่น monster ตีเราสี่ร้อยนะครับ monster ตีเราสี่ร้อยแต่ว่าถ้ามี buff พินตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมผมไม่ทราบเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย buff พินตรงที่หัว monster นะฮะ จะทำให้ monster เนี่ย ตีเราอาจจะเข้าไม่ถึงแบบไม่เกินสิบเลยก็ได้นะครับสำหรับ buff พินเป็น อาชีพที่สำคัญมากๆนะครับนินจากับพินนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตี้สี่ตัวนะครับต่อไปตี้ห้าตัวควรมีอะไรบ้างนะครับตี้ห้าตัวนะครับยืนพื้นคือหมอนะครับสองดาบฮันโนโฮเหมือนเดิมนะครับผมสามธนูหรือแมยูจินนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสี่นะครับผมจะแยกออกมาแล้วนะสี่ผมให้นินจานะครับเพราะว่านินจามันจะลดเลือดลดเกราะนั่นเองถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนตัวที่ห้านะฮะผมให้เป็นพินนะครับเนี่ยจะสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้ผมจัดลำดับให้พินกับนินอยู่ลำดับที่สี่ของตี้สี่ตัวใช่ไหมพอเพิ่มห้าตัวเนี่ยเราต้องเพิ่มบทบาทมานะครับแยกจากนินกับพินเนี่ยออกมาเลยนะครับให้มันเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยนะฮะก็คือพินกับนินเนี่ยต้องมีเนตี้นะครับห้าตัวนะฮะมันจะทำให้ buff เนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันดับที่สี่ตี้หกตัวควรมีอะไรบ้างนะครับอันดับที่หนึ่งหมออันดับที่สองดาบอันดับที่สามโนโฮนะครับอันดับที่สี่ธนูอันดับที่ห้านินอันดับที่หกพินนะครับมันเริ่มแตกออกมาแล้วนะจากเดิมอันดับที่สองนะฮะจะมีดาบจะมีฮันกวางและจะมีโนโฮนะฮะผมขอเลือกดาบอันดับที่สองนะครับโนโฮอันดับที่สามเพื่อช่วยทำ damage นะครับโนโฮกับดาบเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะฮะในการ skill หมู่นะครับรอบข้างนะฮะโนโฮก็ทำในส่วนของโนโฮไปก็คือปานออกรอบข้างนั่นเองนะครับจะทำให้จบ monster เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับหกตัวเนี่ยถามว่าจบ monster เร็วหรือยังผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะจบ monster เร็วแล้วเพราะว่ามันมีตัวละครที่ทำ damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะทำให้จบ monster เร็วอันเนี้ยก็ มันเป็นความคิดเห็นผมส่วนตัวนะครับก็ใครอยากจะทำตามนะฮะก็สามารถทำตามผมได้หรือใครอยากจะแบบแตกแนวไปเอาอาชีพอื่นก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับสำหรับการแบ่งนะครับตี้เจ็ดตัวจะมีตัวอะไรบ้างนะครับหนึ่งหมอเหมือนเดิมนะครับสองดาบสามโนโฮสี่ธนูห้านินหกพินเจ็ดทวนหรือเมยูจินอ่ะเริ่มแตกออกมาแล้วนะสำหรับตี้เจ็ดตัวนะฮะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับไอ้สองตัวเนี้ยผมว่าโอเคสังเกตนะครับตั้งแต่ตี้หกตัวขึ้นมาเนี่ยจะใส่ตัวอะไรไปก็ได้นะครับแต่ต้องมีตัว debuff แล้วก็ต้องมีตัวที่ช่วยลด damage ของตี้นะฮะที่ผมบอกมาเนี่ยมีทั้งหมดนะครับอ่าสำหรับข้อดีของแต่ละอาชีพนะครับมันมีดีทั้งหมดทุกอาชีพแต่ว่าเราจะเอามาแบบ combo กันยังไงนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็นตี้แปดตัวควรมีอะไรบ้างนะครับผมขอเชียร์นะครับหนึ่งหมอเหมือนเดิมนะฮะสองดาบนะครับสามโนโฮนะครับสี่ธนูนะฮะห้านินจาหกพินเจ็ดทวนหรือแมยูจินนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายผมให้เป็นหมอเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีหมอฮิวนะครับสองตัวแต่ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามีหมอฮิวตัวเดียวก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าเซียนหนึ่งขึ้นไปสามารถเก๊กหมู่ได้เพราะเก๊กหมู่เนี่ยมันเก๊กเร็วนะครับแล้วก็สามารถฮิวต่อเนื่องได้เลยแต่ว่ามีหมอสองตัวมันดีตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถเอามาเป็นหมอบูได้นะครับหมอบูเนี่ยก็โหดนะครับ จะเห็นได้ว่าหมอบูไม่ได้ด้อยนะครับ skill ในการโจมตีเนี่ยเขาเขาเข้าขั้นรุนแรงเลยอะรุนแรงมากนะครับถ้าติดปานเนี่ย บับคือแบบมันแรงกว่าทลายฟ้าไปแล้วอะฮะมัน สองหมื่น up แล้วนะครับสำหรับอ่า skill ของหมอบูนะครับหมอบูเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับมีหน้าที่ในการเก๊กนะฮะให้หมอฮิวเนี่ยตรงนี้นะครับฮิวยาวนะครับแล้วก็หมอบูเป็นคนเก๊กแล้วก็ทำหน้าที่บูไปด้วยเก๊กไปด้วยนั่นเองนะฮะจะทำให้การฮิวเนี่ยไม่เสียจังหวะนะครับผมอันนี้ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับปาร์ตี้ถามว่าดีที่สุดไหมมันมันไม่ได้ดีที่สุดแต่มันถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับอาชีพที่ควรมีในตี้นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับผมและอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับสามารถ comment ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุก comment นะฮะแล้วกลับมาตอบทุกคนและผมก็จะเอา comment นะครับที่ทุกคนอยากให้ทำเนี่ยเอามาทำให้ดูกันแล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับ บ๊ายบาย